เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่องหมอกเท่อีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับผู้ชมท่านใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอกเท่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการเปลี่ยนชุดนะครับผมเปลี่ยนชุดที่แบบว่าเราอยู่ในทีมสีเนี่ยครับมีเพื่อนใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูเปลี่ยนชุดเราก็มาดูการอัปเดตกิจกรรมก่อนนะครับผม ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม ก็มีตลาดแห่งความมืดนะครับผมถึงวันที่1 มกรานะรีบไปจับจองกันได้นะครับผม แล้วก็มีกระทะนะครับผมกระทะหิมะถือว่าสวยนะครับสวยมากๆเลยเนี่ยเราสามารถดูเด็เราสามารถดูตัวเราได้นะว่าถือหรือไม่ถือนะครับเนี่ย เฮ้ยถือว่าสวยนะครับ299นะถือว่าเหมือนแบบได้ฟรีนะแค่เราเติมนะครับแล้วเราเติม299เนี่ยเรายังได้อันนี้ด้วยนะ อ๋ออยู่ไหนวะ เนี่ยครับเนี่ยเติม299แล้วยังได้เพชรด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราเติม299 300ก็ได้คืนประมาณ150เพชรนะครับ คุ้มนะครับกิจกรรมนี้คุ้มมากๆเลยแล้วก็วันที่1 มกรานะครับผมนี่นะครับผมมีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับผมก็เป็น เกาะสวรรค์นะครับดูเด็แบบอลังการจัดเลยครับมันโอ้โหน่าจะแบบว่าสวยชิบหายอย่างนี้ดีกว่า1 มกรานะครับเจอกันก็มันมีแมทให้โหลดอัปเดตแล้วนะครับเนี่ยเกาะสวรรค์เนี่ยใครที่ยังไม่ได้อัปโหลดก็เนี่ยไปอัปโหลดกันนะครับเนี่ยทางนี้เลย มันสามารถอัปโหลดล่วงหน้าได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Royal นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของนี่นะครับ Last Christmas นั่นเองเนี่ยผมได้กดเอาออกไปแล้วนะครับผมชิ้นแล้วเขาก็จะมี2ชิ้นนะครับเนี่ยชุดนี้ก็เป็นแบบว่าที่นิยมมากเลยนะครับชุดกระต่ายเนี่ยมันดูแบบ เรียกว่าอะไรเกงขามแบบบุกบึนนะครับผมทรหดเดียดุดแบบมันมีชุดมันมีเกาะอะไรเงี้ยเนาะ ผู้ชมมาเด็ถ้าใครอยากได้ก็น่าจะหมดเยอะนะเพราะว่ามัน เราสามารถมาดูราคาได้นะครับว่าเราจะหมดเท่าไหร่โดยกดที่ตรงนี้นะครับเครื่องหมายอะไรนี่นะครับ ทุกอันเลยนะครับ299หมดเลยเข้าใจป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8มันมีทั้งหมด8ช่อง นั่นแหละครับก็ทั้งหมดก็โอ้โหหมดเยอะนะครับ3 3 3 6 3 9 3 12 3 5 15 3 6 18 3 7 2,400นะครับถ้าจะเอาชุดหมดนี่นะครับประมาณนี้ ก็มีหนวดขาวด้วยนะถ้าใครอยากเอานะเนี่ยเห็นป่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ2,400เลยนะเยอะอยู่ เดี๋ยวผมดูอันนี้เป็นชุดรวมโอเค ก็ <coughs> น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ชุดตัวนี้ก็น่าจะเหลืออีก10ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็หมดแล้วแล้วก็นี่อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือชุด EVO ใหม่ เขาเรียกว่ามันชุดใหม่หรือชุดเก่าผมไม่แน่ใจนะมันเคยมีมาแล้วหรือเปล่า ก็เป็นชุดสี สีน้ำเงินน้ำเงินสีทองอ๋อเคยมีมาแล้วนะแล้วก็เป็นชุดสี เฮ้ยทำไมชุดนี้สีนี้แม่งดูสวยสุดเลยวะ ชุดนี้ดูธรรมดานะครับแต่มีสายฟ้า โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผม ทีนี้นะครับผมเราก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของคลิปแล้วนะครับผมก็คือการ เปลี่ยนชุด โดยการที่แบบว่า แบบไม่ต้องออกทีมเลยนะครับผมหลายคนนี่ยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ผมอยู่ทีม4เลยนะครับผมสมมติว่ามีเพื่อนเพื่อนยืน4คนละเนี่ยยืน4คนละเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับเราก็แบบไปสามารถเก่งเพื่อนเก๊กเพื่อน แบบอะไรอะแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนได้นะอะไรได้นะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็กดมาที่ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เนี่ยแถวเนี้ยเอาเงี้ยเนี่ยทั้งแถวเนี่ยกดได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้หมดเห็นไหมเนี่ยกดได้ไหมเห็นไหม มันจะเข้าไปใน Lucky Royale นะครับผมเนี่ยมันจะกดเข้าไปใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาอันนี้ไม่ได้ อันนี้คือมันไม่ได้แจ้งเตือนเป็นใน Lucky Royale นะครับผมเพราะว่ามันแจ้งเตือนในสิทธิ์ขั้นสูงนะเดี๋ยวรอต้องเป็น Lucky Royale ก่อน อันนี้เห็นไหมสิทธิ์ขั้นสูง มันจะกดไม่ได้นะครับมันต้องเป็น Lucky Royale ก่อน มันถึงจะกดได้เดี๋ยวผมรอก่อนนะครับผม เซียวได้รับเซต Viper Style จาก Go Royal เนี่ยอย่างเงี้ยถ้า Go Royal ขึ้นแบบนี้นะครับมันจะให้เราไปที่หน้า Go Royal นะครับผม เนี่ยครับผม พอเรามาที่หน้า Go Royal ใช่ไหมครับเราก็อันนี้คือมาเรามาดูแล้วนะแต่เราไม่ดูของเราจะมาเปลี่ยนชุดเนาะเราเข้ามาที่แลกโทเค็นตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เข้ามาที่แลกเปลี่ยนโทเค็น กดเข้าไปเลยครับผม แล้วเราแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีหน้าตาอะไรก็ช่างมันเลยครับเราก็มาที่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวละครเนี่ยตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ผมวนวนวนอยู่นะข้างล่างตัวละครทางซ้ายนะและทางขวาตัวละครเนี่ย เราก็มาเลย แล้วเราก็มาแบบเราก็มาเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยเปลี่ยนได้เลย ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับถ้าจะแต่งตัวเดียวก็เข้ามาที่แต่งตัวตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นละ แค่นี้ครับผม เราก็ไม่ต้องออกห้องนะครับผมแบบเพื่อนที่ไม่รู้มันก็จะเฮ้ยเปลี่ยนได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะแต่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดนะครับ เป็นชุดนี้แว่นนี้อ๋อให้มันไม่ได้นี่หว่าเป็นเสื้อไหนดีครับเป็นเสื้อใหม่เลยแล้วกัน เสื้อที่วันนี้นะครับ login วันนี้นะใครที่มีก็ เขาเรียกว่าอะไรใครที่แบบยังไม่ได้ก็ไปรับนะครับชุดนี้สวยมากเลยเนี่ยโอเคผมก็ได้รับประมาณนี้เปลี่ยนรองเท้าด้วยดีกว่าเปลี่ยนให้ครบชุดเลย ผมก็เปลี่ยนแล้วแต่ตอนนี้คือหน้าล็อบบี้ยังไม่เปลี่ยนให้เรานะครับผมเราต้องกากบาทออกไปปุ๊บมันถึงจะเปลี่ยนแล้วเพื่อนก็จะตกใจนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนชุดได้ไงยังไม่ได้ออกห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับผมไปแล้วดีกว่าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวสารการอัปเดตเซิร์ฟใหม่มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนใครในประเทศไทยเลยนะครับผมไปละรักคนติดตามครับจุ๊บๆ